สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดลาบหมาน้อยเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย ใบหมาน้อยจ้า หรือว่าเครือหมาน้อย เนี่ยจ้า มันจะเป็นแบบรูปหัวใจ แล้วใบมันก็จะมีขนจ้า เพิ่นเลยเอิ้นหมาน้อย ก็บ่รู้คือกันจ้า ใบหมาน้อยก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ยายอ้อยปลูกไว้เองจ้า เดี๋ยวนี้ก็จะบ่ค่อยเห็นแล้ว ยายอ้อยก็จะใส่น้ำยานางนำจ้า ผักเราก็มีตะไคร้ ข่า บักเขือเปราะ ใบมะกรูด หอมแดง ถั่วฝักยาว พริกสดจ้า ต้นหอม เครื่องปรุงเราก็จะมีพริกป่น น้ำปลาร้า น้ำปลา ข้าวคั่ว ชูรส ป่นปลาทูจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคั้นน้ำยานางกันเลยจ้า ใส่น้ำลงไป ต้นเครือหมาน้อย ทุกมื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นแล้วจ้า นอกจากว่าเราจะหามาปลูกไว้ คั้นยานางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำมันจ้า กรองยานางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาพักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาคั้นหมาน้อย หรือว่ายองหมาน้อยต่อจ้า เอาน้ำใส่ลงไป ใบหมาน้อย เวลาเรายองหรือว่าคั้น มันจะเป็นลื่นๆจ้า มันจะเป็นวุ้นแบบเฉาก๊วยจ้า พอเรายองหรือว่าคั้นหมาน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกรองหรือว่าบีบเอาน้ำมันจ้า ต้องฟ้าวเฮ็ด มันจะเป็นวุ้นหรือว่าเป็นโตก่อนจ้า พอเราคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มากรองเอาจ้า กรองบีบเอาแต่น้ำมัน เรากรองด้วยกระชอน น้ำหมาน้อยอาจจะลงช้าแหน่จ้า ใช้มือบีบเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรุงกันเลยจ้า ใส่น้ำยานางลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ป่นปลาที่เราเตรียมไว้จ้า เสร็จแล้วก็ใส่ผักต่างๆที่เราเตรียมไว้จ้า มะเขือเปราะ ข่าอ่อน ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง ถั่วฝักยาว พริกสดจ้า ต้นหอม เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้า เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า อืม รสชาติจางไปจ้า ยายจะปรุงเพิ่มจ้า ใส่น้ำปลาจ้า น้ำปลาร้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นจ้า ใส่ข้าวคั่วจ้า เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาชิมรสชาติเบิ่งอีกรอบจ้า อืม รสชาติพอดีเลยจ้า แซ่บแล้ว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ลาบหมาน้อยเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วมาตักใส่จานกินกันเลย ลาบหมาน้อยเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องฟ้าวกินเลยจ้า เดี๋ยวมันจะเป็นโตก่อนหรือว่าเป็นวุ้นก่อน หรือบางคนอยากกินให้มันเป็นวุ้นหรือว่าเป็นโตก็ตักผักไว้ก่อนจ้า ลาบหมาน้อย ถ้าเราอยากให้เป็นวุ้นหรือว่าเป็นโต เราก็ตักวางไว้ก่อนจ้า บางคนอาจจะว่าถ้าอยากให้เป็นวุ้นหรือว่าเป็นโตไวคือบ่ไปใส่ตู้เย็น ถ้าเราเอาไปใส่ตู้เย็น มันจะบ่เป็นโตหรือว่าเป็นวุ้นเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า เนี่ยจ้า ลาบหมาน้อยเราเริ่มจะเป็นโตหรือว่าเป็นวุ้น เนื้อเด้งๆเลยจ้า อืม รสชาติลาบหมาน้อย รสชาติกลมกล่อม แซ่บจ้า ลาบหมาน้อย สมุนไพรเน้นๆ จะกินเป็นกับข้าวหรือว่ากินเล่นๆก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม